สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้มาแจกสูตรเมนูแหนมผัดไข่ใส่วุ้นเส้น เมนูง่ายๆที่อร่อยมาก วุ้นเส้นที่เหนียวนุ่มผัดกับไข่และแหนมที่มีรสเปรี้ยวตัดกันกำลังดีเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามเจ๊แล้วไปลงมือทำกันได้เลยนะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ นำวุ้นเส้นมาแช่ไว้ในน้ำก่อน เพื่อให้เส้นเนี่ยนิ่มแล้วก็ไม่แข็งกระด้างเวลาผัดนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปก็นำกระเทียมที่ได้ปอกเปลือกแล้วมาทุบให้แหลกเตรียมไว้สำหรับผัดกับน้ำมันค่ะ แล้วก็นำหอมใหญ่มาหั่นแบ่งให้เป็นสองส่วน แล้วจึงซอยให้เป็นชิ้นส่วนขนาดเท่ากันตามแบบเจ๊กันได้เลยนะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ หั่นแบ่งเป็นสองส่วน แล้วหั่นซอยให้เป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ ตามด้วยต้นหอมและขึ้นช่าย หั่นให้เป็นท่อนๆตามแบบเจได้เลยนะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำพริกแดงมาหั่นฉลับแบ่งชิ้นเป็นสองส่วน เพื่อให้มีรสสัมผัสที่เผ็ดๆหน่อยค่ะ ตัดเลี่ยนนิดนึง แล้วนำไปพักไว้ก่อน เตรียมทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปมาขั้นตอนการทำแหนมผัดไข่กันค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป แล้วเปิดไฟกลาง รอให้กระทะร้อนสักหน่อยก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมและเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วก็ใส่แหนมลงไปค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆผัดให้แหนมกระจายกระจายตัวเลย แล้วก็สุกสักหน่อยนะ ต่อด้วยตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ เจไปซื้อที่ตลาดมา ได้ไข่แฝดพอดีก็เลยตอกใส่ลงไปสิคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วผัดให้ส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันดีเลยค่ะ เอาให้ไข่และแหนมเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันดีเลยนะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นที่เราได้แช่น้ำเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปผัดได้เลยนะ ผัดจนวุ้นเส้นเนี่ยนิ่มตัว และเข้ากันดีก็ใส่ผักที่เราได้หั่นเตรียมไว้ตามลงไปค่ะ ผัดจนผักสุกและสลดตัวสักหน่อย ก็นำขึ้นจากเตา แล้วตักเสิร์ฟใส่จานแบบร้อนๆได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูแสนอร่อยอีกมื้อหนึ่งแล้ว ใครที่เห็นแล้วอยากทำตามเจเนี่ยก็จัดกันได้เลยนะ รับรองว่าอร่อยชัวร์ค่ะ ส่วนเจเนี่ยขอตัวไปทานก่อนนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ